เชื่อว่าหลายคนที่ซื้ออาหารกลับบ้านค่ะ มักจะได้รับช้อนพลาสติกกลับมาด้วยใช่ไหมคะ แล้วถ้าหากเป็นช่วงเวลาที่เร่งรีบอ่ะ มันก็จำเป็นจำเป็นค่ะ ต้องจำใจกินด้วยช้อนพลาสติกที่ทางร้านเนี่ยให้มา แต่ปัญหาสำหรับช้อนพลาสติกค่ะ นั่นก็คือมันคมมากๆ จนทำให้ผู้บริโภคหลายรายได้รับบาดเจ็บนะคะ แน่นอนว่าหลายๆคนคือคงแบบเคยพบเจอกับการที่แบบรูดแบบเร็วๆ แล้วก็ช้อนมันบาดปากค่ะ กระทั่งล่าสุดนะคะ ชาวเน็ตเกิดความอัดอั้นตันใจคุณผู้ชมคะเขาตัดสินใจออกมาโพสต์ลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคค่ะ โดยถ่ายรูปไอ้เจ้าช้อนพลาสติกนะคะ พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าอยากจะวอนผู้ผลิตนะ อยากให้ช่วยลบคมให้หน่อย มันเป็นปัญหาสำหรับมนุษยชาติมากๆเลย ตัดหมูไม่ขาดแต่บาดปากเนี่ยเลือดพุ่งเลย จนชาวเน็ตพอเห็นเรื่องราวดังกล่าวค่ะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก มีทั้งคนแนะนำนะคะ บอกว่าให้กินอย่างถูกวิธีอย่างเช่น เวลาตักอาหารเนี่ยให้ตักทีละน้อยๆนะ ทำปากให้กว้างกว่าช้อนเลย แล้วใช้ฟันหน้าเนี่ยรวบอาหารเนี้ยรวบอาหาร แบบว่าแทนที่จะโดนริมฝีปากบนก็โดนฟันแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้จือปากเข้าไว้เยอะๆค่ะ กระดกริมฝีปากบนเยอะๆแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ลูดเอาประมาณนี้ คำเตือนระหว่างทานเนี่ยแนะนำเลยว่าอย่าใครเรียกแบบดูอย่าพึ่งหันนะคะ จนกว่าช้อนเนี่ยมันจะออกจากปาก เดี๋ยวเผลอปุ๊บมันจะบาดปาก เวลาจะกินช้อนแบบนี้ต้องมีสติให้มากๆค่ะ เอาเป็นว่าใครกลัวบาดปากก็ลองวิธีอย่างที่บอกได้นะคะ จือปากเยอะๆค่ะเอาฟันรูด แล้วก็ใครเรียกอย่าหันนะคะ ลองกันดูคุณผู้ชมค่ะ